สวัสดียามสายครับ ออกจากนามาเข้าสวนกันครับ แปลงนี้พื้นที่สามไร่ ลงไม้ป่าผสมผสานข้ามปีแล้วพยุง งดงามดีอยู่ แต่ปัญหาขาดน้ำเลยต้อง ขุดขุด บ่อเล็กๆไว้นะครับสำหรับเซฟ รักษาน้ำ ช่วงที่ฝนตกมาเยอะๆเอาไว้ใช้ในช่วงแล้ง แล้วก็ดินที่ขุดมาจะเห็นเป็นดินดานดินทรายแข็งๆเลยต้องปรับปรุงขนาดหนัก แล้วก็พยายามปลูกทุกชนิดที่มันทน อันไหนที่มันทน ความแล้งอยู่ได้ด้วยตัวเองลดกำลังเราก็ปลูก แต่แนวนี้จะเป็นพยุงทั้งหมด แล้วก็ ปลูกแฝกกันดินพัง ลงมะขามไว้เป็นแถวไว้อีกสัก แถวสองแถวครับ ลงมะขามกันดินพังด้วยแล้วก็น่าจะได้ใช้งาน เป็นกำแพงมะขาม แนวนี้ก็จะเป็นกล้วย ขนานกับไม้ป่าพยุงพยุงนี่โตท่วมหัวแล้วนะครับ โตใหญ่มากโตเร็วดีชอบดินแบบนี้ แต่ ตรงนี้เราจะลงไม้ผลให้หลากหลายให้มากที่สุด ตั้งใจจะเสริมด้วยเมล็ด เตรียมขยายพันธุ์เมล็ดแล้วครับ แล้วก็ ต้องติดตั้งระบบพึ่งตนเองในการให้น้ำ ในบ่อนี้คงจะต้องปล่อยปลาให้มัน เป็นปลาธรรมชาติ เซตนี้ครับเป็นโซลาร์เซลล์สองแผง สามร้อยหกสิบวัตต์สองแผง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าฝนลงให้ตลอด ฝนขาดช่วงเมื่อไหร่ก็จะต้องลง ดูกล้วยครับมาปรับปรุงดินไว้ได้เดือนกว่าสองเดือน ดินดานก็อยู่ได้ครับ เริ่มแตกดีอยู่ ก็ปลูกหมากแทรกไปกับกล้วยเห็นว่าหมากมันทนแล้งทนร้อน ส่วนทีมครับสองคนช่วยกัน ทำงานเป็นทีมครอบครัว Family บางทีทีมก็ขัดแย้งกันกันครับ เอ่อ เรียนรู้กันไปทักษะชีวิตการอยู่ร่วมกัน ครับติดตามด้วยนะครับ สวนป่ายิปซีครับสวัสดีครับ